ซารังเฮฮา แฟนๆเบมอนที่เฝ้าติดตามและให้กำลังใจสองเด็กไทยของเรา ก็คงได้เห็นโชว์ร้องเพลงเดี่ยวทั้งของภริตาและชิกิต้ากันไปแล้วใช่ไหมคะ แหมทั้งสองคนนี้ทำออกมาได้ดีมาก จนไม่น่าเป็นห่วงเลยภริตากับเพลง All of Me ก็ร้องออกมาดีแบบไม่มีที่ติ ขนาดประธานหยางนี่ยังหลับตาพริ้มฟังอย่างมีความสุข ในส่วนของชิกิต้า แม้ว่าจะทำแฟนๆใจหายใจคว่ำกับการติดโควิดก่อนการแสดงทำให้ต้องกักตัวจนแทบไม่มีเวลาซ้อม แถมหลายคนก็ยังกังวลว่าโควิดจะทำให้เสียงของน้องไม่กลับมาเหมือนเดิม แต่ในที่สุดชิกิต้าก็โชว์เพลง Trader ที่ร้องยากสุดๆนั้นได้อย่างยอดเยี่ยม จนรุ่นพี่ที่ร่วมประเมินนี่ปรบมือกันสนั่นลั่นฮอลล์ แถมบอกอีกว่าน้องเหมือนนักร้องจริงๆแล้ว ตลอดระยะเวลาที่เราเฝ้าดูการเติบโตของชิกิต้ามาจนถึงวันนี้ ก็ต้องยอมรับว่าเด็กน้อยคนนี้มี action มากมายที่กระแทกหัวใจแฟนๆทั่วโลก ก็คือทำให้ทั้งหลงรัก คลั่งไคล้ ดีใจ ตกใจ กลุ้มใจไปกับเด็กคนนี้ เพราะน้องแสดงออกมาได้หลากหลายอารมณ์มาก จนต้องขอตั้งฉายาให้ว่าชิกิต้าสาวน้อยร้อยมีม วันนี้ซารังเลยจะขอรวบรวมมีมเด็ดๆจากชิกิต้ามาฝากกัน จากคลิป Behind the Scene ล่าสุดที่สมาชิกเบมอนชาวเกาหลีเตรียมอาหารมาให้ทานกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา อาหารที่เตรียมมาแต่ละอย่างก็น่าทานทั้งนั้น จนชิกิต้าเกิดอาการแบบนี้ อาปากหวอกันไปเลย อาการแบบนี้เราอาจจะคุ้นตา เพราะมักเน่น้อยของเรานี่ตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเป็นเรื่องปกติ แล้วพอได้ลิ้มรสอาหารที่พี่ๆเตรียมมาเท่านั้นแหละ อาการนี้ก็เกิดขึ้น
Oh my God!
แหมก็ความอร่อยมันทำให้เก็บอาการไว้ไม่อยู่อ่ะ อย่างเงี้ยต้องเรียกว่าอร่อยจนแทบเสียสติกันไปเลย ความสุขจากความอร่อยผ่านไป ความลำบากก็มาเยือน หลังจากเลือกเพลงโชว์เดี่ยวได้แล้ว ความยากของเพลง Trader ที่ชิกิต้าเลือก ทำให้ต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก ช่วงเวลานั้นไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่าซ้อมแล้วซ้อมอีก และให้กำลังใจตัวเองว่าต้องสู้เท่านั้น
파이팅! 파이팅!
화이팅! 할 수 있어요.
และเมื่ออุปสรรคมีมากกว่าโจทย์เพลงที่ยาก การตรวจพบว่าติดโควิดทำให้ชิกิต้าแทบจะฝันสลาย ช็อตเนี้ยเชื่อว่าทำร้ายจิตใจทั้งตัวน้อง ครอบครัว รวมถึงแฟนๆที่คอยเชียร์น้องทุกคน โอ้ยเศร้าจัง หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก แม้ว่าน้องจะมีเวลาซ้อมไม่มากเท่าสมาชิกคนอื่นๆ แต่เมื่อถึงวันแสดงจริง นอกจากกำลังใจที่เต็มเปี่ยม ชิกิต้าก็มีวิธีเรียกพลังกลับมาแบบสไตล์ไทยแลนด์ ก็คือสวดมนต์ก่อนขึ้นโชว์ ชิกิต้าสายมูก็มา ซีนเนี้ยเล่นเอาแม่แม่เอ็นดูพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละเด็กไทยที่แท้ทรู ก่อนแสดงต้องยกมือไหว้ครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางก็ว่าน้องขอพรย่าโมเพราะน้องเป็นคนโคราช บางก็แซวว่าน้องท่องคาถารักกูหลงกูเพียง และมีบางคนบอกว่านี่คือสายมูตัวลูก ส่วนตัวแม่ก็ลิซ่าคนนี้นี่เอง
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah.
เมื่อชิกิต้าก้าวออกมาหน้าเวที คลิปที่ วาย จี ตัดออกมาให้ดูแหมมันตื่นเต้นยิ่งกว่าหนังไซไฟซะอีก ทุกคนก็รู้ว่าน้องทั้งกังวลทั้งเครียด ก่อน intro ของเพลงจะเริ่มดังขึ้น น้องต้องเรียกเสียงตัวเองให้จงมา และเป่าปากไล่ความเครียดให้จงหมดไป เจอช็อตนี้เข้าไป แฟนๆนี่แทบจะหยุดหายใจกันแล้วลูกเอ้ย แต่เมื่อโชว์เริ่มต้นขึ้น เสียงใสๆที่เป็นเอกลักษณ์ และการแสดงท่าทางแบบมืออาชีพของชิกิต้า ก็สะกดทุกสายตาได้อยู่หมัด ถ้าใครสังเกตจะเห็นว่าทุกโชว์ของชิกิต้า ไม่ว่าจะเป็นเพลงเร็วหรือเพลงช้า ชิกิต้าจะไม่เคลื่อนไหวร่างกายแบบแรงจนเกินไป น้องจะใช้ร่างกายแบบพอดิบพอดี คือน้อยแต่ดึงดูด ยิ่งเพลงนี้น้องถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีสุดๆ โดยเฉพาะช็อตนี้มันคือจุดพีคของโชว์นี้เลย นี่จังหวะกระชากไมค์
I believe I can fly.
โอ้โห นี่มันกระชากไมค์หรือกระชากหัวใจคนดูเนี่ย ทำได้ยังไงอะชิกิต้า เธอเกิดมาเพื่อบดขยี้หัวใจคนฟังเลยใช่ไหมเนี่ย แล้วดูท่านี้ โอ้โหเท่อะไรจะขนาดนั้น costume ที่ใส่เสื้อเปิดไหล่ข้างซ้าย นี่ออกแบบมาสำหรับท่านี้เลยใช่ไหมอะท่าคูคูกับท่อนเพลงที่ร้องไต่ขึ้นโน้ตสูง โอ้ยร้าวใจมาก จบเพลงก็มีแต่เสียงชื่นชม ชิกิต้าเลยทำอะไรไม่ได้นอกจากเอามือทาบอก โอ้ยภูมิใจในตัวเองจัง พวกเราก็ภูมิใจในตัวน้องเช่นกันจ้า งานเนี้ยแฟนๆทั่วโลกแห่ชื่นชมชิกิต้ากันสนั่นโซเชียล แต่ที่ทำเอาตื่นฮือ ก็คือป๋าหยางที่ออกตัวแรงตั้งแต่วันประเมินการเลือกเพลงแล้ว นอกจากให้คะแนนชิกิต้าเป็นอันดับหนึ่ง ยังชมแล้วชมอีก ชมไม่หยุดไม่หย่อน แถมหลังจากนั้นก็มีคนพบว่า ไอ จี ของป๋าหยางที่มีผู้ติดตามกว่า สองล้านคน แต่ไม่เคยกดติดตามใครเลย อยู่ๆก็ไปกด follow ไอ จี ที่แฟนคลับทำให้กับชิกิต้าเฉยเลย เอ๊ะมันหมายความว่ายังไง หรือป๋าหยางจะมือลั่นก็เลยมีคนแซวว่าป๋าหยางนี่ต้องเป็นแฟนคลับ number one ของน้องแน่นอน แต่พอตกเป็นข่าวเท่านั้นแหละป๋าก็รีบ unfollow ทันที แบบเนี้ยขอปิดท้ายด้วยมีมที่เก้ากับช็อตนี้ของชิกิต้าละกัน จะเป็นลม อย่าเพิ่งเป็นลมไปจ้าลุกขึ้นมาก่อน ยังมีภารกิจร้องเพลงกลุ่มต่ออีก แฟนๆ ทั้งภริตาและชิกิต้าก็อย่าลืมส่งใจเชียร์น้องๆกันต่อนะคะ แล้วซารังจะติดตามข่าวคราวของน้องๆมาฝากอีกเช่นเคย แล้วถ้าใครชอบใครถูกใจคลิปนี้นะ ซารังก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ซารังด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ถ่ายไปเถอะไม่เป็นไร ถ่ายไปเถอะ